สบายดีสวัสดีครับโอเคทุกคนมือนี้กับบอสตีกับจะมาวอเรื่องที่อ่าบอสตีประทับใจเนาะทุกคนแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับบอสตีเองแหละเนาะก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็อยากมาวอลอ่าสู่หลายๆคนฟังแล้วก็อยากวอาให้พี่ๆน้องๆคนลาาเราเองกับอ่าได้หำเปิงรับส้มหรือว่าได้ฟังในคลิปคลิปนี้เนาะว่าสังคมของประเทศไทยหรือว่าสังคมของคนไทยเนี่ มันเป็นประมาณนี้แล้วก็เพิ่นใส่ชีวิตกันแบบนี่ปลูกฟังกับม่นแบบนี้อันยังประมาณนี้เนาะการเรื่องที่บาสตี้อยากจะมาวอามันนี่ก็คืออ่าในส่วนของอ่าเคยองไรนำใจของคนไทยเนาะก่อนอื่นเลยบาสตี้ขอเขาเหลืองเลยก็แล้วกันเนาะคือมีตั้งแต่บาสตี้เขามาทํางานในประเทศไทยกนี่็หลายปีแล้วแล้วก็ได้เจอกับตัวเองแบบหลายๆขังแถบจะนับบทวนเลยนะ อ่าโดยที่บะสติจามบอเรื่องการอ่าเฮ็ดเงินหล่นหรือว่าเฮ็ดเงินหายหรือว่าเฮ็ดเงินอาเฮียรายก็เพิ่นเก็บม,มาคืนเนาะมีหลายๆแบบว่าเคสที่บาสติประสบพบเจอแล้วก็มีหลายๆเคสที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยบ่ว่าสิเป็นชาวต่างชาติเองที่มาเที่ยวในประเทศไทยแบบว่าเฮ็ดกระเป๋าเงินเฮียบอรหรือว่ากระเป๋าตังหายจังซี่นะอ่า กาซีมีพลเมืองดีเร็วกว่าคนไทยเนาะเพิ่นเก็บแล้วก็เอาไปคืนกาเกิดเป็นแบบว่าเห็นในโซเชียลต่างๆเลยเนาะกามันเป็นสิ่งที่ประทับใจได้ทุกคนนะกาที่ว่าเพิ่อนบ่เห็นแกโตนะแล้วก็ต้องใส่เข้ามาบ่เห็นแกโตเลยนะทุกคนบอลลูมากนะคันสิบ่ลคันสิใส่เข้ามาบอลลูมากก็แม่นเนาะคันเพิ่นโลลูมากร์กเงินเทียปุ๊บก็โอ้บางเคสนะหลายแสน เป็นหลานก็มีนะทุกคนซึ่งไปขึ้นจากค้องกับบางคนกับอ่ชาวต่างชา,าตาลืมในรถแท็กซี่จริงๆนะในเห็นในหลายๆข่าวซึ่งมันบรสติก็เลยนึกขึ้นได้อ๋อเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นกับเฮานิวาเนี่ยก็เลยอยากมาเว้าเนาะกับสิ่งที่ อ่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆเลยเนาะทุกคนสําหรับสังคมในประเทศไทยเนาะแน่นอนคลิปนี้เราจะมาวอาแบบเป็นกลางกันเลยเนาะอันใดดีอันใดบุรีก็ว่ากันไปส่วนในเรื่องของแบบว่าเงินเฮียปุ๊บแน่นอนคนดีคนบุดีก็มีคนแบบว่าเฮียปุ๊บล้วก็เก็บเอาไปเลยก็มีเนาะทุกคนก็มีคือการทุกๆประเทศมีคือการยุราห้องก็มีคนดีคือการเก็บกระเป๋าเงินแบบ เฮียหตาตตางษาดหนูนี่นั่นก็มีคือกันเนาะทุกคนกับปวากันบาสตีจําได้ตอนหนึ่งที่บอสตีาไปตลาดเนาะเมื่อน,นั้นบาสตีมีเงินอยู่ประมาณสองร้อยอ่าประมาณอยู่สองร้อยนะบาสตีกับบอ้เฮ็ดเฮียร้ายดอกนะก็ซื้อนูซื้อนี่นั่นแต่บาสตีกับแบบซื้อของเนะงาะจังหวะที่ซื้อของแล้วก็ล้วงกระเป๋าเข้าไปจกกระเป๋าเข้าไปแล้วก็ดึงเงินที่มือซื้อของ ปรากฏว่าเป็นแบงค์อร่อยของบอสตีนั่นล่นเนาะก็คึ้ว่าหยิบออกมาใบเดียวเลยเนาะหยิบออกมาปุ๊บแล้วก็มันล่นโดยเฉพาะบอสตีเองกับโมหูเลยบอสตีเองกับโมหูแล้วบัดท,ที่นี้อ่าชื่อว่าัะได๋ล่ะจะมีคนที่แบบยาง่านใบพา,านมาในหนนั่นนะ่ะนหรือว่าไม่ขายเองนั่นแหละก็จาก็สิเอิ้นซะเรยว่าน้องๆๆอ ตั้งร่นตั้งร่นตั้งร่นเนี่ยบาสตี้กะบบอด้ยินนะทุกคนจะเอเอเข้ากับสื่อ้องหลักกยางขึ้นว่าบอกเขาคนอื่นไปนะไม่ขาดคนนั้นอ่ะเพื่อนกับหยิบเอาเงินเนี่ยนะแล้วก็คนที่แบบยืนย่นอยู่ในหันก็จะว่าอ๋อน้องคนน,น,งนั้นตั้งร่นนะ้องคนนั้นตั้งร่นยังประมาณนี่นะของน้องคนนู้นของน้องของน้องคนนู้นยัง,นนงประมาณนี่นะทุกคนได้ยินด้วยว่าในหูนะแต่บวคขึ้นว่าสิเป็นจ้าข้องเห็นนะแล้วก็คนในหันไม่ไม่ขาดอยู่ในหันนะได้ยินนะเก็บไปให้น้องเขาอย่าง บาสตีกไรเงินนะนะแต่ว่าบาสตีบวกขึ้นแบบจะเป็นของตกเจ้าของสินะเออแล้วก็คนคนที่ว่าอยู่ในตลาดนะคนสื่ย่างสื่อของนั้นก็จะก็เก็บแล้วก็จะก็แล่นไปขึ้นแบบว่แบบสกิทบาสตีนะบาสตีก็เลยรวงเบงเงินรวงเบงเงินเอ้าหายไปอิลีหายไปแบ่งหนึ่งโอ้แบบผู้ประทับใจแห่งทุกคนเงินนึ่งลอยกับคือว่าเนาะกับสื้อเขาซื้อน้ำกินได้เนาะทุกคนก็มีคุณค่าสำหรับเาผู้ที่บ่มีเนาะ อ่าแหละบาสีกเลยโอ้ประทับใจหรีแบบว่าถ้าเกิดว่านะเป็นบอลอื่นหรือบอลประเทศใดทีอ่อันนี้นะเออคือสีเรียบร้อยนะคือสีแบบเฉยๆไหวนะทุกคนนะแล้วกัมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะอันนี้ก็เป็นแบบการเงินเฮียคือกันกบบรารนะเงินบบเฮียคือกันกับบอลไล่ดอกทุกคนยี่สิบบาทเนาะนะกระยี่สิบบาทการเฮียคือกันจังหวะนั้นบาสตี สิไปกดเงินอยู่ในตู้ ATM ตู้ ATM คนก็ต่อแถวกันต่อแถวกันไลน์แล้วก็มันมีสองเขาหนึ่งสองสามสี่ที่นะั่นมันกนเ็เรียงเรียนกันในห้างเนาะในห้างจังหวะนั้นก็คือแบบเงินเถียบรสติเงินเถียร์และอยู่ในอยู่ในอยู่ในตู้ ATM นะ่ะบริเวณแถวนมันทีมีร้านอาหารทีนะที่พนักง,งานคนทําความสะอาดในห้างน,นะเพื่อนแลนมาบอกหนูหน,นูตั้งลน่นตั้งลน่นตั้งล่น ใช่นะเออตั้งร่นตั้งร่นแบบคนยืนหันกระเจา้ากระบอกคือกันอ่ะนะพี่ครับตั้งร่นตั้งร่งนกระเจ้าเอินน้ำสยู่หลังจากที่พอสติกดเงินจังหวะที่ไปบบลวงกระเป๋าเอาเอเอาเอทีเอ็มเอาเอาโทรศัพท์ดึงดึงดึงเอาโทรศัพท์อยู่นะแล้วก็เงินเฮียแบงก์ยี่สิบเนาะมันเฮียโอ้โหคือสึกว่าเอาจริงๆอ่ะไอ้มีหลายๆเธออันนี้แบบฮาบาทก็มีล่นสินะแล้วก็คนเก็บปุ๊บแล้วก็แลนมาคืนนในฮาบาทก็มีเนาะทุกคน คือประสบพบเจอหลายๆอย่างหลายๆอย่างเลยหยิแบบวันจีแบบเงินล้นมากล้นน้อยล้นยังกี่นะแต่บัตรสติเองกับเวลาแบบว่าเพิ่นทอนเงินเกินเงินยังบัตรสติก็บบุคคลเอาได้กับบุคคลเอาเปอร์สิเป็นบาทหนึ่งสองบาทบัรสติเขาบอไดเอานะอันนี้บอไดบอกเขาดีเขาโตจะคลองกับเขาเาหมดกับเขาขึ้นว่าเฮ้ยครั้งหนึ่งเขาก็เคยเฮ็ดเฮียแต่ว่าครั้งหนึ่งเขาก็เคยเฮ็ดเฮียแต่ว่าเพิ่นก็ยังเก็บคืนเขาเป็นยังแบบว่าในเมื่อเพิ่นลืมหรือว่าเพิ่นทอนเกิน เทาสิเป็นเอาความเพื่ออยังสิมันก็หาบาทสิบาทมันกับประม่ณของเฮา,างังนะี่นะอืมนั่นแหละทุกคนกับมันเป็นเรื่องว่ทับใจบ่อเศรีก็เลยมานั่งมานั่งคืนมานั่งวิเคราะห์บิง่งเออว่ามันก็เกิดกับเห่า,หาหลายสิ่งลายอย่างเรยได้เลยเรื่องในส่วนใหญ่แล้วแบบว่าเงินตกเคียเซียหายก็ได้คืนมาเบิดนะนะเออแล้วก็ได้คืนมาเบิดบ่ว่าสิเป็นหน่อยลายยังส่งนะ ล้วก็บ,บาสตีทีวว่บอกประสบการณ์ให้ฟังอันนี้คืออยู่บ้านอยู่บุ้นแถวบ้านบาสตีจะคือคลิปก่นอนนานเลยคือนคะนะลิปก่อนนนเลยนะบาสตีเงินเฮียนะโหเฮียปุ๊บแป๊บเดียวเองทุกคนสื่อในสื่อในนะามในหันในหันแห่งหนึง ก็เห็นเงินเฮียหูเลยว่ะเจ้าของเห็นเงินเฮียจังหวะตอนนั้นอ่ะตอนนั้นได้จังไงก็เฮียย่างออกไปปุ๊บเอ่อประมาณสักสิบเก่าประมาณสักสิบเก่านะทุกคนย่างไปประมาณสักสิบเก่าแล้วกับจกกับจบบางในกระเป๋าเจ้าของแบบว่าหูซึกว่าเงินเงินหล่นแล้วนะเงินเงินหายแล้วอ้อเงินหายเห็นนะแล้วก็ย่างหมอนกับขื่นขึ้นว่าเห็นเงินข่เฮียหนีบ่เจ้าของห่านหูบ่ตอนนี้่อยเห็นพูนันอ่ะเก็บไปวาสัน บาิท pues ีเลยเอ้าเห็นคนนั้นเก็บไปแล้วเป็นยังคือบ่บอกว่าเป็นเงินผู้นั้นได้เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังบางทีก่อนงงเอ้าเจ้าคือบ่บอกเขาเนี้ยว่ามันเป็นเงินข่อยเฮียวจักแล้วว่ะข่อยก็บ่คิดว่าเป็นเงินเจ้วซั่นเอ้าได้เป็นหยังคือมาตอบว่าเงินข่อยเห็นผู้นั้นเก็บไปคือห่วงเหี้ยนะเออกะที่จริงมันกะเออเป็นความบ่ระวังของเฮาเองความสะเพาของเฮาเองแะไระทุกคนเออนนั่แหละก็เสีย บบแมนบบแมนบอกแ,แบบดูถูกหรือ,อยังังกีนะตอนอยู่บานโมโประสตีเฮ็ดเงินเทียประมาณสักเหรนเงินตอนนั้นประมาณสักถาตีเป็นเงินไทยประมาณหมื่นหกอะทุกคนเหรนเงินตอนนั้นนะโมโประสตีใส่กระเป๋าเสียขี่รถเหียล <ๆ S 2> แล้วก็กลับมาํำตอนเส้นทางแล้วบบเจอเลยนะแล้วก็บ,บ่มีการปบรบว่าสิไปขึ้นอยู่ตำรวจในอัน,นบอกบ,อบ,อบอเคย บเคยได้เลยนะเออกาบบเมนวาันานั้นเนาะจริงๆแล้วอ่ามันควรจะควรจะมีวินัยแล้วก็ควรจะบ,บอกบอเห็นแก่โตถึงขนาดนั้นเนาะควรจะขึ้นนะนะถึงอายุบานเอาอายุเล่าเนี่ยนะนี่แหละคือบางทีกำลังอยากจะบอกว่าอันไหนที่อ่ามันดีหรือมันบดีเท่ากับเท่ากับเบิรงเอาในหนีแล้วเนาะว่า ว่าบ้านเมืองพนเป็นยังไงฮะก็ไปปรับสานะกับจืดไปจำวันนะ่ะของบางจริงบางอย่างแน่นอนว่ามือนีเจ้าได้มือนาเจ้าก็ต้องเป็นเป็นตาเจ้าบางลนะเนาะแหละการที่คนทีเขาเสียไปนี่ในความรู้สึกของเขาอ่ะนะสมมติว่าคือเงินหนึ่งร้อยบาทอนะ่ะอาจจะมีคุณค่าเลียงซื้อกับเขากำนามทั้งขอบรัวของเขาเลยกระไดอ่ะนะถ้าเฮ้าบวกข,ขึ้นนั่นคือความเดือดร้อนของเขาเลยนะเงินไปไหนะท,ทั้งทั้งทีเฮ้าเนี่ยหูหูทั้งหูว่ะคนคนนีเฮ็ดเฮ็ดเงินล้นแล้ว แต่เฮาก็ยังสิแอบแบบไปแยบไ้ปุ๊บให้คนอื่นเดินไปแล้วก็ยขึ้นมาถัาเงินลอยหนึ่งลอยบาทหรือว่าถาเงินใบนั้นน่ะเขาจะมาสื่อเขาเพื่อจะไปพปัฒนชีวิตในมือนั้นของเขาด้นั่นไม่เขาว่าเหาอ่ะจงใจทำลายเขาแล้วก็จงใจที่จะเข็ุในคนนั้นอ่ะอ่าิว่าจะได้อดอยากเพะเหานะทุกคนนะบางคนเงินลอยบาทสิบบาทห้าบาทบ่มีกรบ่บมีอีรีไนงะ บอสตีเคยเจอกับตัวเองเลยหาบาทก็ไม่มีเลีนะถึงขันนั้นเลยนั่นแหละเพราะฉะนั้นแหละนี่ก็คือขอขอดีที่แบบว่าที่บอสตีมาอยู่ประเทศไทยแล้วได้ประสบพบเจอแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกประทับใจกับคนไทยอีีนะอันนี้บอกมากนี่คนเล่าถ้าเกิดว่าเขา,าเบิ่งนคอยนะ่คอยบอดเอวซิงที่คอยเบอกนะี่คือมันเกิดึินกับตัวของคอยเองนะแล้วก็อยากแนะนําเพื่อนๆที่โอเคแนละ้วเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทยนะขอแนะนําเพื่อนๆ ในหมู่ยูทูบเบอร์หรือว่าในหมู่เพื่อนคนลาวเฮ้าที่แบบว่าอาศัยอยู่ในประเทศไทยซึ่งประเทศไทยนเนี่ยเปรียบเสมือนหมอขาวหมอกแกงของเขาเลยนะพฉะนั้นเฮ้าก็ควรจะเคารบแผ่นดินที่ยัายืนอยู่เคารบคนในศาสต์เคารบคนไทยเนาะเคารบนะเ,บนะเพราะว่าเฮ้าเป็นผู้มาอาศัยเพื่อนนะอันใดถืออันใดผิดกับจังหวะกาันนะทุกคนแต่สิ่งที่บ่ลหลวงเกินนะสิ่งที่ เข้าได้ครับจากเพื่อนนะมันมีดียังหลายหลายอย,ย่างเลยกายายายาไปอันนั้นเนาะทุกคนนะ <c oughs> นั่นแหละเออทุกคนมันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้คือเหตุการณ์ที่บาสตัีเจอวังบดลนี่เลยนะทุกคนบาสตักับลืมาบาสตัีเฮตเงินร่นหนึ่งร้อยบาทขึ้นกันแต่นี่บวไรขึ้นเนาะนี่นแหละบอสตัีกําลังจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีดีมีบวดีมีมุมมองที่ดีมีมไมุ่มมองทีบบงท่บวดดีนะทุกคน ขอทุกคนเซอร์เขาไปในร้านขายกางเกงร้านหนึ่งนะแถวตลาดเจ้าของร้านเพื่อนกะบบหูว่าเป็นเงินบาสตาิเฮียเนาะเห็นตาหนองคนน,น,นั้นเจ้าของร้านคนบอกว่าเห็นตาหนองคนนั้นเก็บไปเลยบบหูว่าเป็นเงินของข่เฮียนะคือว่าเงินของหนองคนนัน้น,นล่นเองนะเขากเก็บขึ้นมาเพราะว่าเจ้าของหานเพื่อนนะ่ะไม่เห็นตอนที่ เพิ่งยิบเงินขึ้นมาใน่ง,งองวะทุกคนคือก่อนหน้านี้ว่าสตีเขาไปซื้อกางเกงอยู่หนันแล้วก,กซซซซ็ซื้อกางเกงเออซื้อซื้อเสื้อก็เลยเงิลนล้นอยู่ในหันเล้าอยู่ในหลานของเพคนนะพอสตีก็เลยยางไปปุ๊บแล้วบัญีนี่มันขึ้นว่าอ้าโอเคในกะระเป๋าเจ้าของนี่ยังมีอยู่หล่ออย่างบัญชีซื้อของกินระหว่าเฮ้ยไม่มีเงินเงินลน้นตังเฮียไปแล้วนะก็เลยแบบอ้าวละ ตองนี้ในหันน่แน่นอนก็ไปทํามเห็นเงินล่นบอ่อยอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเงินล่นบางกี่นี่น่าเขา่าว่าสือเสือ,อน้าอับางหนึ่งหันเนี่ยขึ้นบอกว่าอ๋อเห็นอยู่น้องผู้หญิงคนหนึ่งนาจะเป็นเขาเขาโทษเีกททุกคนอ่า่นว่านน่าจะเป็นพมาะนะ่า,า,นพนานะเจ้าของร้านพนเปล่านะอันนี้คือเจ้าของร้านพนเปล่านะทุกคนน่าจะเป็นคนพมาะนะ่าน้องคนพม่าคนนั้นแน,น่นอนอเพราะว่าพี่เห็นเขาก้มหยิบตังหล่นอยู่ นะพี่<ม>ก็คิดว่าเป็นของน้องเขาทำร่นเอง<ม>ประมาณนี้นะอ่าก็โอเคก็เอาโอเคนะเฮียก็เฮียนั่นแหละก็คือสิ่งที่บอสตีกำลังอยากจะบอกว่าแต่โดยรวมแล้วอ่ะบอสตีก็จะได้คืนหมดรายการในหลายข่าวที่เห็นแบบอ่าตามสื่อโซเชียลต่างๆนี่บอกว่าสิเป็นนับตั้งแต่เด็กหน่อยอนุบาปปออลป .1 ป .2 เลยนะเฮ็ดอ่ยาผู้ใหญ่หรือว่าได้เก็บเงินแล้วก็เอาไปขึ้นผู้ใหญ่เนาะทุกคนเนาะคือเด็กหน่อยโอ้ปุ๊บบอสตียอมรับด้วยว่าปลูกคิดจำเนื้อไหวว่า ได้ดีอีรีนะยอมหับเลยนะนี่แหละคือสิ่งที่บาสสิ่งโคุ้นชุ่มริวาระเบียบวินัยของคนไทยนี่มีสูงมากๆเลยนะอันนี้คือบอดดอวยกันเลยแต่ว่าหายไปเบิ่งตามข่าวตามยังต่างศาสตร์ต่างสิตยังแบบว่าสุนช่่มไทยในเรื่องของการแบบวา่าการบริการนี่ยกให้อันดับแบบแทบจะต้งตดเลยนะเนาะเงินเทียร์ก็ไปขึ้นนะสุดยอดอีรีทุกคนนี่แหละคือสิ่งที่บาสิ่ประทับใจ แหลกเกิดขึ้นกับตัววาสติีเองสำหรับทีนี้วาสติีกับข้อบอกประมาณเท่านี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระสำหรับทีนี้ไปละทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย